สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด เต้มงคลกิจชี้ เวลานี้ ทักษิณชินวัตรหรือโทนี่เพียงคนเดียวเท่านั้น ที่คนไทยฝากความหวังได้ แนะวิธีจัดการคดีเก่าที่ศาลฎีกาตัดสินแล้ว ยันไม่จำเป็นออกกฎหมายล้างผิด เหมือนนายกคนปัจจุบัน 7 กรกฎาคม นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ความว่าทางรอดประเทศไทยต้องหาคนเก่งมาช่วย สสเต้ วิกฤตบ้านเมืองตอนนี้ ผู้นำที่คนไทยเชื่อมั่นว่าจะสามารถแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้ เท่าที่ดูแล้วตัวเลือกมีไม่มาก แต่ที่ผมเห็นผู้ที่มีประสบการณ์เคยแก้ปัญหาวิกฤตของบ้านเมืองมาหลายครั้ง ก็คือโทนี่คนเดียวที่พี่น้องประชาชนชาวไทยจะฝากความหวังไว้ได้ แต่ติดปัญหาเรื่องคดีเก่า 3 คดีที่ศาลฎีกาตัดสิน สิ้นสุดแล้วหลังถูกรัฐประหาร แต่มีวิธีที่สามารถทำได้ตามกฎหมายปัจจุบัน ไม่ต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้เฉพาะราย คือพรบ.รื้อฟื้นคดีอาญาใหม่ ปีพุทธศักราช 2526 คือถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ที่เป็นข้อเท็จจริงว่าไม่มีความเสียหาย มีพยานทั้งเอกสารหรือบุคคลที่ไม่เคยเป็นพยานในการพิจารณาคดีเดิม สามารถร้องขอต่อศาลให้ไต่สวน หากศาลรับรื้อฟื้นคดีอาญาใหม่ ก็ถือว่าเริ่มกระบวนการใหม่ ผู้นั้นถือว่ายังบริสุทธิ์ ในระหว่างสู้คดี ศาลอาจให้ประกันตัว ระหว่างสู้คดี ที่พิจารณาขึ้นมาใหม่ได้ โดยไม่ต้องคุมขัง ใช้ชีวิตแบบปกติแบบคนทั่วไป สามารถใช้สมองลงมือแก้ไข คุมทีมงาน แก้ไขปัญหาให้กับประชาชนตอนนี้ได้เลย ซึ่งโทนี่ก็ไม่จำเป็นต้องออกกฎหมายล้างผิด ข้อหากบฏให้กับตัวเองและพวกพ้อง ถึง2 ครั้งเหมือนนายกคนปัจจุบัน
ความคืบหน้าล่าสุด เดี๋ยวคุยกัน ธรรมนัสเตรียมคุยศิระ หลังภูมิใจไทยไม่พอใจ ให้ขอโทษ ปมขัดแย้งศุภชัย เชื่อรัฐมนตรีพร้อมชี้แจง หากถูกซักฟอก เวลา 15:30 น.ของวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 ที่พรรคพลังประชารัฐ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึง ฝ่ายค้านเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าอันนี้ ยังไม่ได้คุย ยังไม่ทราบ เมื่อถามว่าครม.พร้อมหรือไม่เพราะฝ่ายค้านพุ่งเป้าไปที่นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลการแก้ปัญหาโควิด -19 ล้มเหลวร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ส่วนตัวเชื่อว่ารัฐมนตรีหลายท่านเตรียมพร้อมส่วนประเด็นจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ตนยังไม่ทราบ เมื่อถามความ ขัดแย้งระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับ พรรคภูมิใจไทย ระหว่างนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพลังประชารัฐกับนายสุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยจะเคลียร์กันอย่างไรเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าเดี๋ยวคุยกันแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คุยเมื่อถามว่าภูมิใจไทยยังไม่พอใจเท่าไหร่ที่ให้นายศิระแถลงขอโทษร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า เดี๋ยวต้องดูสาระสำคัญว่าไปพาดพิงเขาอย่างไรและได้รับความเสียหายหรือไม่นอกจากนี้ยังมีการชี้แจงปมการลงพื้นที่โรงงานกิ่งแก้วระเบิดชี้หากดัดจริตทำครั้งแรกคงไม่ใช่เผยทำจิตอาสามาตลอด ที่พรรคพลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีที่ลงพื้นที่โรงงานระเบิดที่กิ่งแก้ว เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมว่า เมื่อวานนี้คนมองว่าทำไมตนต้องไปในช่วงที่ไฟดับแล้วจริงๆตน มีทีมงานอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุ ซึ่งทีมงานก็ได้รายงานตนอยู่ตลอดเวลาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งนี้ในช่วงกลางวันจนถึงช่วงหัวค่ำก็ไม่มีวี่แววว่าจะสงบลง ตนได้ประสานงานรองผู้ว่าราชการฝ่ายความมั่นคง ที่อยากให้ตนนั้นมาลงพื้นที่เนื่องจาก ประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆของรัฐ ส่วนที่มีข้อสงสัยว่าจะเตรียมตัวไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้น เป็นคนละประเด็นกันเราทำงานในนามของพรรคพลังประชารัฐและพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของพรรคพลังประชารัฐ เราทำงานในด้านจิตอาสาช่วยเหลือประชาชน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ตนทำต่อเนื่องมาโดยตลอดอยู่แล้วต้องแยกกันเพราะเป็นคนละเรื่องกัน เมื่อถามว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการฉวยโอกาสในการหาเสียงในพื้นที่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ถ้าตนดัดจริต ไปทำครั้งนี้ครั้งแรกมันไม่ใช่ ตนทำมาโดยตลอด เรื่องการช่วยเหลือความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งยืนยันว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนล้วนๆและมีจิตอาสาในพื้นที่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ความคืบหน้าล่าสุดเสรีพิสุทธิ์ระบุกกต.เดินเรื่องสอบคุณสมบัติศิระล่าช้ายื่นเรื่องครึ่งปีเพิ่งเรียกให้การ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เผยกกต.เดินเรื่องสอบคุณสมบัติศิระล่าช้ามาก หลังยื่นเรื่องไปแล้วกว่าครึ่งปีเพิ่งเรียกเข้าไปสอบปากคำย้ำศิระปิดบังข้อมูลว่าไม่เคยต้องโทษจำคุกก่อนมาลงสมัครรับเลือกตั้ง พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวหลังเข้าให้ปากคำคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กว่า 4 ชั่วโมงกรณีที่เคยยื่นร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตรวจสอบการให้ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับคุณสมบัติการยื่นเป็นผู้สมัครสสของนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ หลังจากยื่นเรื่องไว้ตั้งแต่เดือนมกราคมโดยระบุว่า ได้ให้การตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายรวมถึงข้อมูลจากการทำหน้าที่ ในกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ซึ่งศิระยอมรับว่า เคยต้องโทษคำพิพากษาจำคุกของศาลแขวงปทุมวันเมื่อปี 2538 จากความผิดอาญาฐานฉ้อโกงและให้ศิระ คืนหรือใช้ราคาทรัพย์แก่ผู้เสียหายนั้นเข้าข่ายลักษณะต้องห้าม ไม่ให้ใช้สิทธิ์ สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 แต่ศิระกลับมาลงสมัครรับเลือกตั้งโดยไม่ระบุว่าเคยต้องโทษจำคุกมาก่อนถือเป็นการให้การเท็จเพราะ หากบอกว่าเคยต้องโทษ เจ้าหน้าที่ก็จะไม่ให้สมัคร พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่าเรื่องนี้เมื่อกกต.พิจารณาแล้วว่าเป็นความผิดก็จะส่งเรื่องให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหากศาลฎีกาตัดสินว่าผิดศิระจะต้องโทษ จำคุก 12 ปีตัดสิทธิ์ การเมืองอีก 10 ปีส่วนกรอบเวลาเรื่องนี้มองว่าเป็นเรื่องการทำงานของแต่ละองค์กรกกต.ใช้เวลานานซึ่งเรื่องนี้ตนยื่นเข้าไปตั้งแต่เดือนมกราคม เมื่อเทียบกับกองบังคับการปราบปราม ที่ตนนั้นไปยื่นเรื่องคดียาเสพติด ข้ามชาติ ของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางกองปราบ เรียกสอบปากคำภายใน 5 วัน สำหรับกรณีของนายศิระที่ตนยื่นกับกกต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังมีเรื่องของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.และการขอเครื่องราช อิสริยาภรณ์ของนายศิระซึ่งล้วนขาดคุณสมบัติทั้งสิ้น